สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันที่ 17 สิงหาคมนี้ ดาวอาทิตย์จะย้ายกลับบ้านในรอบ 1 ปีนะคะ เป็นเกษตราธิบดี จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับชาวพิจิกบ้าง การงานการเงินความรักเนื้อคู่นะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการเปิดทำนายนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีสิงห์นะคะ เป็นเรือนภพกัมมะเกี่ยวกับการงานของคุณ การงานของชาวพิจิก 1 เดือนเต็มๆ น่าจะมี passion หรือว่าแรงขับเคลื่อนอะไรบางอย่างนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ขอ 5 ใบก่อนนะคะ โอเคค่ะไพ่ใบแรกความรักขึ้นมาเลยชาวพิจิกนะคะ ถามเรื่องการงาน โอเค คิงถือถ้วยขึ้นมาค่ะ มีคนมามอบความรัก อ๋อ เราไพ่1ถ้วยก็ขึ้นมาการพบรักอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบที่ 3 The Emperor โอเค การงานขึ้นมาแล้วค่ะ ไพ่ใบที่ 4 King of Wands นะคะ เกี่ยวกับการงาน แล้วไพ่ใบที่ 5 โอ้ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะ The Hierophant โอเค เรามาดูไพ่อลิสขอพูดควบเลยละกันนะคะ ใบที่ 1 กับใบที่ 2 เพราะว่ามันถือถ้วยขึ้นมานะ เกี่ยวกับความรักนะคะสำหรับชาวพิจิกบางคนนะคะ ต้องบอกบางคนนะ เพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวมนะคะ มีเกณฑ์ได้พบรักนะ เวลาดาวอาทิตย์เนี่ยกลับบ้านเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย จะส่องแสงสุขสว่างนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของเพศชาย เพราะฉะนั้นชาวพิจิกบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบรักเนี่ย 1ถ้วยเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดีนะ มีความสุขสมหวังก็ได้นะคะ แล้วคิงถือถ้วยเนี่ยขึ้นมาย้ำนะคนที่เข้ามาเป็นคนฉลาด เป็นคนสุขุม เป็นคนที่แต่งตัวดูดีนะเพื่อนๆนะ เป็นคนใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะ ถ้าถือดาบขึ้นมาอาจจะบอกว่าเป็นคนโผงผาง เอาจริงเอาจังนะคะ มีอุดมการณ์ เป็นคนดื้อเอาซะหน่อยนะ แล้ว The Emperor เนี่ยก็ขึ้นมาด้วย The Emperor เนี่ยเป็นชาวธาตุไฟเพื่อนๆ เป็นชาวเมษนะ แต่คนเข้ามาไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวเมษนะ เนี่ยเดี๋ยวพออลิสพูดอะชาวเมษนะคะ The Emperor แล้วก็ Hierophant เป็นชาวพฤษภเป็นดาว เป็นภพปัตตนิของคุณเนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะแบบชาวพิจิกก็จะตั้งตารอคอย จริงๆไม่ใช่ ไม่ได้จำเป็นนะ เป็นคนที่มีบุคลิกดังนี้นะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังนะ กับการทำงานมากๆเลย ไม่ค่อยให้ใครมาออกคำสั่งง่ายๆนะ เธอต้องทำนู่นทำนี่นะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ เป็นชาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นจะมีไฟในตัวเยอะนะ อยากลงมือทำ ทำนู่นทำนี่ มีความทะเยอทะยานนะคะ เป็นพวกบอสซี่หน่อยๆก็ได้ ไพ่ใบนี้เด่นเรื่องชาวต่างชาตินะนะคะ ขึ้นมาอีกแล้วชาวต่างชาตินะ สำหรับชาวพิจิก แล้วก็เนี่ย King of Cups ก็เช่นเดียวกัน ชาวต่างชาติแต่ว่าจะเป็นโซนเอเชียนะคะซะมากกว่า ถ้าขึ้นมา 2 ใบนี้ หรือว่าเป็นคนที่แต่งงานช้าก็ได้เพื่อนๆ เคยผิดหวังกับความรักมาก่อนนะ แล้วก็ ครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนาน มีอายุห่างจากคุณนะ เป็นรักต่างวัยก็ได้ เพราะว่า The Emperor แล้วก็ The Hierophant นะคะ ก็ขึ้นมา Hierophant นะ เป็นไพ่พระสังฆราชนะ อันนี้อลิสขอพูดเรื่องความรักก่อนนะ เดี๋ยวการงานเดี๋ยวพูดให้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเด่นนะเพื่อนๆ ความรักมันขึ้นมานะไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นชาวพฤษภนะ เป็นชาวธาตุดิน มีเป็นคนใจคอหนักแน่น เป็นคนรักธรรมชาตินิ่งๆ ไม่จู้จี้ขี้บ่นก็ได้ เป็นคนรักสันโดษรักสมถะ ไพ่ใบนี้เป็นภพปัตตนิของคุณแต่อย่างที่บอกคนเข้ามาก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวพฤษภนะ ไพ่ใบนี้มีหลายความหมายนะคะ คนที่เข้ามาก็เป็นคนบุคลิกแบบนั้นก็ได้สำหรับคนโสดที่กำลังรอคอยความรักอยู่ เพราะว่าเนี่ยไพ่ความรักมันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกกับใบที่2เนี่ยนะคะทั้งที่ถามเรื่องดาวอาทิตย์นะว่ามันย้ายกลับเข้าบ้านเนี่ยการงานคุณน่าจะเด่นที่สุด แต่ว่าความรักมันดันเด่นกว่า เพราะว่า energy มันขึ้นมาตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ไพ่ The Hierophant เกี่ยวกับการมีพิธีการแต่งงานก็ได้ การมีบาทหลวงนะคะ การมีพระมาทำพิธีในงานแต่งงาน การรวมกันเป็นครอบครัว การพบปะญาติพี่น้อง คุณอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วเกี่ยวกับการงาน โอเค ไพ่2ใบนี้ตีความเกี่ยวกับการงานได้ ไพ่ The Emperor กับ King of Wands เนี่ย คุณอาจจะมีคนให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการงานของคุณ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูคุณมากขึ้น เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าการโปรโมท หรือการรับโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ หรือว่าถ้าคุณกำลังที่ต้องการเปลี่ยนงานเนี่ย แล้วคุณกำลังรอคอยการตอบกลับจากงานอยู่นะ โอ้โห เด่นมากๆเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆ ใครสอบแข่งขันก็ได้นะเพื่อนๆนะ เกี่ยวกับการงานเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาทั้ง2ใบ เด่นมากๆเลยนะคะ โอเค อลิสขออีก5ใบนะ โอ้ เป็นไพ่6เหรียญขึ้นมาค่ะ ได้คนอุปถัมภ์เกี่ยวกับความรักอีกแล้วเพื่อนๆ The Sun โอ้ ขึ้นมากับชาวพิจิกทุกครั้งเลยในปีนี้ดีใจด้วยนะคะ เกี่ยวกับสายงานนะ แล้วก็เด็กถือถ้วย โอเค ความสุขนะคะ แล้วก็8ไม้เท้า รักทางไกลเด่นนะคะ โอเค 6เหรียญขึ้นมา แล้วขึ้นมาตรงกับไพ่ King of Cups เนี่ย คนที่เข้ามามีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์คุณนะ แล้วยิ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยกำลังเล็งลัคนาราศี พิจิกอยู่ ซึ่งดาวพระพฤหัสมาจากเรือนกดุมภะเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่เนี่ยนะคะ King of Cups The Emperor King of Wands แล้วก็ Hierophant เนี่ยคู่ที่เข้ามาถ้าคุณมีการพบรักใหม่กันเกิดขึ้นสำหรับชาวพิจิกนะ คุณมีเกณฑ์ได้คู่บุญคู่อุปถัมภ์นะเป็นสายเปย์ก็ได้พูดง่ายๆนะคะเพื่อนๆนะ แล้วยิ่ง The Sun ขึ้นมาเนี่ย แล้วมันมาข้างใต้เนี่ย1ถ้วย พบรักใหม่ที่เป็นแสงสว่างของชีวิตของคุณนะ คนที่กำลังรอคอยคู่อยู่เนี่ย โห The Sun ขึ้นมาเลย ถ้าไม่ เก่งเรื่องงานมากๆเนี่ยโอ้โหเพราะว่าไพ่เกี่ยวกับการงานของคนคนนี้ขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะคะก็ต้องเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการเงินแล้วหรือไม่ก็เป็นพวกแบบหน้าตาดีจัดนะเพื่อนๆเพราะว่า King of Cups เนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็ The Sun ขึ้นมานะหรือตีความอีกในหนึ่งว่า ชีวิตต่อจากนี้ชาวพิจิกเนี่ยจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาดาวพฤหัสเล็งนะคะแล้วก็ดาวมฤตยูเนี่ยชื่อมันอาจจะน่ากลัวนะเพื่อนๆมฤตยูแต่ไม่ต้องกลัวมาเลยนะคะเป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะอะไรที่คุณไม่เคยได้ทำไม่เคยได้พบไม่เคยได้เห็นหรือไม่เคยได้เจอประสบการณ์ชีวิตอะไรใหม่ๆเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเป็นแสงสว่างของชีวิตนะอลิสบอกงี้20 ปีที่แล้วนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยเข้าลัคนาราศีอลิสไม่ได้เล็งนะเข้ามานะคะโอ้ชีวิตแบบ ผาดโผนมากๆเลยนะคะทำอะไรอย่างไม่เคยได้ทำมาก่อนเป็น7ปีที่แบบสนุกมากๆกับชีวิตนะชื่อมันอาจจะน่ากลัวแต่เพื่อนๆชาวพิจิกไม่ต้องกลัวมันเลยเนี่ยแล้วไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาค่ะทั้งKing แล้วก็ราชินีขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับการงานนะการที่คุณต้องการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ได้ถ้าคุณยังหาจุดสตาร์ทของชีวิตไม่เจอใช้ช่วงจังหวะนี้ที่ดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะการงานของคุณเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยประสบความสำเร็จสูงนะคะทั้งสองใบนี้จุดเริ่มต้นทางธุรกิจทางการงานที่ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมาเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตเนี่ยชิลๆสบายๆ relax หรือคุณมี passion กับกิจกรรมหรือว่าอะไรบางอย่างมากยิ่งขึ้นพบปะผู้คนใหม่ๆก็ได้หากิจกรรมใหม่ๆหาแรงบันดาลใจให้กับชีวิตก็ได้นะคะหรือว่าคุณมีเกณฑ์การท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากยิ่งขึ้นก็ได้โดยเฉพาะธรรมชาตินะแล้วคุณจะสบายใจมากขึ้นนะคะแล้ว8ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่มีหลายความหมายการงานที่ราบรื่นเนี่ยไม้เท้ามันเรียงตัวกันสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีไขว้ไม่ได้มีการแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันถ้าก่อนหน้านี้ชาวพิจิกรู้สึกว่าการงานมันวุ่นวายซะเหลือเกินแบกรับภาระอยู่คนเดียวนะคะหรือว่ามี อะไรทำให้หงุดหงิดใจในหน้าที่การงานเนี่ยทุกอย่างจะราบรื่นแล้วก็ smooth ขึ้นนะคะเป็นการได้รับข่าวสารดีๆจากแดนไกลก็ได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานก็ได้เช่นกันนะเป็นรักทางไกลยังได้เลยเพื่อนๆแล้วยิ่งมีเนี่ยไพ่ที่เกี่ยวกับต่างชาติเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะหลายใบอยู่เนี่ย King of Cups นะคะ The Emperor แล้วก็เนี่ย The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยนะโอเคอลิสขอเปิด3ใบสุดท้ายให้กับชาวพิจิกนะคะ โอ้10ถ้วยความสุขสมหวังในด้านความรักเพื่อนๆ Two of Wands เกี่ยวกับด้านต่างประเทศเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าต่างประเทศเด่นนะคะแล้วก็อัศวินถือเหรียญขึ้นมาโอเคเรามาเริ่มกันที่10ถ้วยกันก่อน10ถ้วยเนี่ย เป็นความสุขเป็นความสงบเป็นความสมหวังจะด้านความรักก็ได้หรือว่าถ้าใครชาวพิจิกคนไหนที่ไม่ได้บอกไม่ต้องการความรักเลยมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยแบบเด็กถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยเป็น คนที่มีความสุขกับ ตัวเองนะคะ ไปไหนทำอะไรคนเดียวก็ได้สบายๆชิลๆเนี่ย หรือว่าจะตีความอีกนัยหนึ่งนะ เพราะว่าไพ่ Hierophant มันขึ้นมาสำหรับชาวพิจิกคนไหนที่ผ่านการผิดหวังอกหักกับความรักมามากๆ แล้วตอนเนี้ยครองตัวเป็นโสดก็ได้เช่นกัน The Hierophant ขึ้นมาเป็นคนที่ไม่รีบร้อนกับความรัก คนเข้ามาจะใช่ก็ใช่ ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ฉันก็ยังไม่เลือก ฉันก็ทำงานหาเงินมีความสุขกับชีวิตเนี่ย ได้เช่นกัน เรื่องคู่ไม่ได้รีบร้อนอะไรขอให้เป็นคู่บุญคู่วาสนานะคะ คู่ที่โชคชะตาฟ้ากำหนดนะ ไพ่ Two of Wands ขึ้นมา ไพ่ Two of Wands เนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศเด่นมากๆ ชาวพิจิกคนไหนต้องการทำงานหรือเปลี่ยนงานก็ได้นะเพื่อนๆที่มีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วยิ่งอย่างที่บอกเลยชาวต่างชาติเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างหลายใบการใช้ภาษาอื่นๆก็ได้นะ หรือว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ค่อนข้างเด่นนี่โอกาสประสบความสำเร็จสูงนะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาอัศวินถือเหรียญเนี่ยชาวพิจิกอาจจะมีลู่ทางช่องทางในการหาเงินใหม่ๆ มีคนมาชักชวนลงทุนเกี่ยวกับการเงินการงานก็ได้ อัศวินขึ้นมาเป็นคนรักอิสระ เป็นคนไม่ชอบอยู่ในกรอบ ชอบทำอะไรอย่างที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะคะ อะไรใหม่ๆ ไอเดียแปลกๆเนี่ยประสบความสำเร็จมีโอกาสสูงนะคะ เดี๋ยวช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายนจะมาเปิดไพ่อีกที เพราะว่าดาวอาทิตย์จะเข้ามาสู่ลัคนาราศีพิจิก เล็งพระพฤหัสซึ่งเป็นคู่เกื้อหนุนกันที่ดีมากๆเลย เลข 1 กับเลข 5 เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกแน่นอนนะคะ ในช่วงปลายปี วันนี้จบแล้วกับชาวพิจิกขอให้เพื่อนๆ สมหวังกับทุกๆเรื่องเลยนะคะ การงานการเงินแล้วก็โดยเฉพาะความรักขอบคุณค่ะ